เพื่อนๆที่กำลังฟังกันอยู่ในตอนนี้มีใครพักอยู่ที่หอพักกันบ้างหรือเปล่าครับและหอพักของเพื่อนๆนั้นหามาด้วยตัวเองหรือเปล่า ฟังดูแล้วอาจจะเป็นคำถามที่ดูแปลกไปสักหน่อยนะครับแตกต่างจากประสบการณ์ที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เพราะเรื่องราวในวันนี้นั้นเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ผู้หญิงคนนี้เธอได้รับการติดต่อจากเพื่อนว่ากำลังหาหอพักอยู่หรือเปล่าเพื่อนของเธอนั้นมีหอพักที่หนึ่งมานำเสนอให้ครับไม่ต้องจ่ายอะไรเลยไม่ต้องจ่ายค่ามัดจำจ่ายเพียงค่าเช่าห้องเท่านั้น ก็สามารถเข้าอยู่ได้ทันที ฟังดูแล้วก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยใช่ไหมครับ แต่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า หอพักแห่งนี้นั้นมีความน่ากลัวบางอย่างที่ทำให้เธอต้องจดจำไปทั้งชีวิตแค่ฟังเนื้อเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับประสบการณ์ในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณเมย์ครับ เป็นประสบการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ คุณเมย์ได้เล่าให้ฟังว่าในตอนที่เกิดเรื่องนั้นอยู่ในช่วงที่เธออายุ ยี่สิบห้า ปี กำลังทำงานประจำอยู่ในกรุงเทพมหานคร เงินเดือนของเธอก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับแต่ก็พออยู่ได้ เธอเช่าหอพักเก่าแถบชานเมืองราคาไม่แพงอยู่ในระดับที่พอจะรับไหว แต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นครับ คือว่าหลังจากที่เธออยู่ที่นี่มานานมากกว่าสามปีอยู่ดีๆทางเจ้าของหอพักก็เกิดอยากจะขึ้นค่าเช่าขึ้นมาซะอย่างนั้นครับแถมยังแจ้งขึ้นกระทันหันแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ด้วยความที่เงินเดือนไม่เยอะครับทำให้คุณเมย์ก็ไม่ได้มีเงินเก็บมากมายสักเท่าไหร่ จะให้ย้ายออกทันทีก็ไม่มีตังค์หรือจะทนอยู่ที่นี่ต่อไปจ่ายค่าเช่าห้องที่มันแพงขึ้นก็ดูเหมือนจะไม่รู้สึกแฟร์สักเท่าไหร่ ทางเดียวที่ทำได้คือคุณเมย์ต้องหาหอพักใหม่ในราคาที่ถูกลงมากๆในเมื่อสถานการณ์บีบคั้นคุณเมย์เองก็ไม่รอช้าครับรีบเริ่มต้นออกหาหอพักใหม่ทันที แต่เพื่อนๆก็คงจะพอรู้กันใช่ไหมครับว่าหอพักราคาถูกในกรุงเทพมหานคร มันค่อนข้างจะหายากพอสมควร เธอเองเดินหาหอพักอยู่หลายวันเหนื่อยมากๆจนเกือบจะถอดใจ แต่แล้ววันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังนั่งพักอยู่ในร้านกาแฟ โทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังขึ้นครับ พบว่าปลายสายที่โทรมานั่นก็คือน้ำเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้พูดคุยกันมานานมากแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆเลยนะครับเพราะอยู่ดีๆน้ำก็โทรมาแล้วก็ถามกับเธอว่าเธอเนี่ยกำลังหาหอพักอยู่หรือเปล่า คุณเมย์ได้ยินแล้วก็ได้แต่รู้สึกงงๆเพราะว่าตัวเธอเองไม่ได้บอกใครรวมถึงไม่ได้โพสต์อะไรอยู่ในโซเชียลเลยนะครับ เธอเองก็เลยถามกับน้ำว่าน้ำเนี่ยรู้ได้ยังไง น้ำให้คำตอบกลับมาว่ามีเพื่อนคนหนึ่งโทรบอกเธอครับว่าเห็นเมย์กำลังเดินวนไปวนมาเข้าหอพักนั้นทีหอพักนี้ทีเหมือนกำลังมองหาห้องพักอยู่ น้ำได้แต่บอกกับเธอว่าตัวของน้ำเองได้ไปทำสัญญาเช่าหอพักระยะสั้นเอาไว้เป็นเวลาสามเดือนด้วยกัน เธอวางมัดจำไว้เสร็จสรรพแล้วครับ แต่หลังจากที่เข้าอยู่ไปแล้วเดือนหนึ่งเธอมีความจำเป็นต้องย้ายกลับบ้านที่ต่างจังหวัดอย่างเร่งด่วน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีปัญหา ถ้าเธอย้ายออกในตอนนี้ก็จะสูญเสียเงินมัดจำทั้งหมด ถ้าคุณเมย์สนใจก็สามารถย้ายเข้ามาอยู่ทดแทนได้เลย จ่ายแค่เพียงค่าเช่าห้องไม่ต้องเสียเงินค่ามัดจำอีกแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณเมย์เองก็ตาลุกวาวเลยสิครับ รู้สึกได้เลยว่าตัวเองกำลังพบเจอกับทางรอด ซึ่งหอพักที่น้ำบอกก็อยู่ไม่ไกลจากหอพักเดิมของเธอมากสักเท่าไหร่ครับ เป็นห้องที่อยู่ชั้นสามสะอาดเงียบแถมยังเดินทางสะดวก เมื่อเป็นแบบนั้นคุณเมย์จึงไม่รอช้าที่จะตอบตกลงรับข้อเสนอนี้ในทันทีวันต่อมาคุณเมย์ก็ลากกระเป๋ามาที่หอพักแห่งนี้นะครับ หอพักสามชั้นตั้งอยู่ในซอยลึก ถึงแม้ว่าจะเป็นหอพักเก่าแต่มันก็ดูใช้ได้ไม่เสื่อมโทรมสักเท่าไหร่ คุณเมย์ถือกระเป๋าเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสาม เดินไปจนสุดทางก็ได้พบกับห้องพัก ซึ่งระหว่างที่เดินขึ้นไปนั้นพบว่าหอพักแห่งนี้ก็เหมือนหอพักทั่วๆไป มีคนพักอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นไม่มีห้องไหนว่างเลย บรรยากาศเงียบสงบแบบที่เธอต้องการอีกด้วย แต่หลังจากที่เธอไขเปิดประตูเข้าไป ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปในทันที เพราะว่าภายในห้องดูอึมครึมและเย็นชื้นอย่างบอกไม่ถูก แต่ว่าทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยเหมือนว่าเป็นห้องใหม่ มีเตียงเดี่ยวโต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้ารวมถึงห้องน้ำในตัว คุณเมย์เองก็เดินเข้าไปสำรวจที่ด้านในนะครับเปิดประตูห้องน้ำดูพบว่าห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีไม่มีอะไรที่ผิดปกติ เธอได้แต่คิดว่าอากาศด้านในที่มันชื้นก็คงเป็นเพราะว่าปิดห้องไว้นานไม่ได้เปิดม่านมันก็เลยเป็นแบบนั้นในตอนนั้นคุณเมย์ไม่ได้คิดอะไรมากมายเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยในที่สุดปัญหาของเธอก็ได้รับการแก้ไขและคืนนี้ก็มีที่นอนแล้ว เธอก็เลยรีบจัดของให้เข้าที่เข้าทาง อาบน้ำอาบท่าหลังจากนั้นก็เข้านอน คุณเมย์บอกว่าทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีเลยใช่ไหมครับ แต่ความรู้สึกแปลกๆก็ได้เกิดขึ้น ในจังหวะหนึ่งที่เธอกำลังเดินไปปิดประตูห้องน้ำนั้นเธอมีความรู้สึกครับว่าภายในห้องน้ำที่มีผ้าม่านกำลังปิดอยู่ คุณเมย์รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ที่ด้านหลังผ้าม่านผืนนั้น มันเป็นความรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เธอจึงเดินเข้าไปและใช้มือเลื่อนเปิดผ้าม่านออก แต่ก็ไม่พบเจออะไรครับภาพที่เห็นทำให้เธอหยุดนิ่งไปสักครู่และได้แต่บอกกับตัวเองว่าคงจะเหนื่อยมากไปและคงคิดมากไปเอง เธอก็เลยปิดไฟปิดประตูแล้วก็ขึ้นเตียงนอน โดยที่เธอไม่รู้มาก่อนเลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของความหลอนที่เธอเองก็คาดไม่ถึงคืนแรกผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าหอพักแห่งนี้อาจจะดูแปลกไปบ้าง เพราะว่าภายในห้องพักมันเงียบจนเกินไป ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงคนเดินหรือว่าเสียงการใช้ชีวิตดังออกมาจากห้องข้างๆ แต่เธอเองก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากครับยังคงใช้ชีวิตและออกไปทำงานตามปกติ กลับมาที่ห้องพักอีกครั้งในช่วงเวลาตอนเย็น คืนที่สองเธอกลับมาถึงด้วยความเหนื่อยล้า เธอก็เลยอาบน้ำกินข้าวหลังจากนั้นก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียง ระหว่างที่ห้องเงียบลงคุณเมย์ก็ถึงกับสะดุ้ง เพราะมีเสียงบางอย่างดังมาจากในห้องน้ำเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงเหมือนขวดอะไรสักอย่างตกลงพื้นครับ เธอลุกขึ้นจากเตียงและเปิดประตูเข้าไปดู สิ่งที่พบมันทำให้เธอต้องแปลกใจ เพราะว่าขวดแชมพูที่เคยวางไว้อยู่บนชั้นตอนนี้มันร่วงหล่นลงมาอยู่บนพื้น ที่บอกว่ามันแปลกก็เป็นเพราะว่า แชมพูขวดนี้นั้นไม่ได้วางไว้บนชั้นเรียบๆหรือว่าแบนๆนะครับ แต่เป็นชั้นวางของที่มีขอบสูงพอสมควร มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะร่วงลงมาเองได้ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นคุณเมย์ก็เก็บมันขึ้นมาแล้วได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าเธอคงอาจจะวางไม่ดีมันก็เลยร่วงลงมาครับคงจะเป็นแบบนั้นแต่เรื่องแปลกๆมันไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะในค่ำคืนนั้นตลอดทั้งคืน คุณเมย์เธอนอนหลับไม่สนิทเลยครับ รู้สึกเหมือนมีใครทำอะไรอยู่ในห้องน้ำตลอด เหมือนตัวเองได้ยินเสียงน้ำเปิดปิดเองอยู่บ่อยๆ เสียงหยิบของใช้เสียงรูดม่านพลาสติกอย่างช้าๆ เสียงเหล่านั้นมันเกิดขึ้นอยู่โดยตลอดแต่ว่ามันไม่ได้ดังนานหรือว่าดังชัดเจนอะไรมากมาย คุณเมย์บอกว่าตอนแรกเธอเองก็ไม่อยากจะสนใจมันนะครับ แต่หลังจากที่ได้ยินอยู่บ่อยๆทำให้เธอตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปเปิดไฟดู สิ่งที่พบก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ เพราะว่าพื้นห้องน้ำแห้งสนิท ก๊อกและฝักบัวปิดไว้ไม่มีน้ำหยด ข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างก็ยังคงตั้งอยู่ที่เดิม แถมม่านพลาสติกก็ปิดสนิทไม่มีการเคลื่อนไหว คุณเมย์ก็เลยเอื้อมมือไปปิดไฟและดึงประตูเข้ามา แต่ทันใดนั้นเองครับสายตาก็เห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรจะได้เห็น เพราะว่าด้านหลังผ้าม่านพลาสติกนั้นคุณเมย์เห็นเงาของอะไรบางอย่างเคลื่อนไหววูบผ่านไป มันทำให้เธอต้องรีบหันหน้ากลับไปมองแบบตรงๆ แต่ว่าเงานั้นก็หายไปแล้ว คุณเมย์เองเธอไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ เธอเห็นจริงๆหรือเพียงแค่ตาฝาดไปเอง แต่มันก็ทำให้เธอขนลุกอย่างบอกไม่ถูก และคืนนั้นเธอก็เข้านอนโดยที่เปิดไฟห้องน้ำทิ้งเอาไว้ คุณเมย์บอกว่าหลังจากค่ำคืนนั้นถึงแม้ว่าภายในห้องพักทุกอย่างอาจจะดูเป็นปกตินะครับ แต่เธอก็พักอยู่ที่ห้องนี้แบบหวาดระแวง เพราะว่าภายในห้องน้ำนั้นมักจะมีอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นอยู่เสมอมีอยู่ครั้งหนึ่งในระหว่างที่เธอกำลังก้มล้างหน้าอยู่ที่อ่างหน้ากระจก คุณเมย์ก็ถึงกับสะดุ้ง เพราะมีลมหายใจเบาๆเป่าเข้าที่ใบหู มันทำให้เธอรีบเงยหน้าขึ้นมาทันที หันมองไปรอบๆตัวแต่ก็ได้พบเพียงห้องน้ำที่ว่างเปล่า ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือที่กระจกเหนืออ่างล้างหน้ามันมีคราบฝ้าจางๆเหมือนมีคนเพิ่งพ่นลมหายใจใส่ คุณเมย์ถึงกับยืนนิ่งจ้องมองกระจกอยู่นานก่อนที่จะรีบกลับออกมาและไม่กล้าหันไปมองมันอีกเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดและทำให้เธอไม่สามารถทนอยู่ที่ห้องพักห้องนี้ได้อีกต่อไป นั่นก็คือมีอยู่คืนหนึ่งครับ คืนนั้นคุณเมย์จำได้ดีเลยว่าเป็นคืนวันที่ฝนตกหนัก ฟ้าร้องอยู่เป็นระยะ ห้องพักถึงกับสั่นไหวตามเสียงฟ้าคำราม เธอพยายามข่มตานอนแต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็นอนไม่หลับสักที เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเข้าสู่ช่วงประมาณตีสอง ในตอนที่ห้องเงียบสนิท อยู่ดีๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นภายในห้อง แกลก แอ เสียงลูกบิดประตูห้องน้ำดังขึ้นตามมาด้วยเสียงประตูที่ค่อยๆเปิดแง้มออก คุณเมย์สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจอันเต้นแรงเลยครับ เธอลืมตาและค่อยๆหันหน้ามองไปยังประตูห้องน้ำที่กำลังเปิดออก สิ่งที่เห็นมันทำให้เธอต้องขนลุกไปทั้งตัวภายในเงามืดของห้องมีเงาอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าประตู เป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังคลืบคลานออกมาอย่างช้าๆ ผู้หญิงคนนั้นผมยาวเปียกปอนแนบไปกับใบหน้า ใส่เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้นธรรมดา เธอใช้มือทั้งสองข้างตะปบไปที่พื้นและค่อยๆดันลากตัวเองไปด้านหน้าอย่างต่อเนื่อง จังหวะดังชัดเจน คลืด คลืด คุณเมย์ถึงกับนอนตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจ เธอกลั้นหายใจอย่างไม่รู้ตัว ผู้หญิงคนนั้นคลานออกมาจากห้องน้ำคลานมาหยุดอยู่ที่ปลายเตียง และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เพราะอยู่ๆมือทั้งสองข้างของเธอก็ตะปบเข้าที่ปลายเตียงหลังจากนั้นก็ดันตัวเองขึ้นมา มานั่งจ้องคุณเมย์ที่กำลังนอนอยู่ ใบหน้าขาวซีดดวงตาซีดขาวจ้องมองมาอย่างไม่ไหวติง ผู้หญิงคนนั้นไม่ยิ้มไม่พูดไม่ขยับ แค่เพียงจ้องมองมาที่คุณเมย์ด้วยสายตาอันนิ่งสนิท ไม่กระพริบตาด้วยซ้ำคุณเมย์บอกว่าตอนนั้นเธอกลัวมากๆครับจนน้ำตาไหลออกมา ขยับตัวไม่ได้เหมือนกำลังโดนบางอย่างกดทับเอาไว้ ไม่มีแรงที่จะส่งเสียงร้องหรือว่าลุกหนี นั่นคือภาพสุดท้ายที่เธอจำได้ครับเพราะดูเหมือนว่าคุณเมย์จะสลบไปและไม่รู้สึกตัวอีกเลย เธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้ารู้สึกมึนหัวไปหมด แต่เธอยังคงจดจำความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนได้เป็นอย่างดี คุณเมย์รีบลุกขึ้นจากเตียงทันที เก็บข้าวของใส่กระเป๋าและย้ายออกมาจากห้องอย่างไม่รอช้า ช่วงเช้าของวันนั้นเธอรีบโทรหาน้ำ พยายามสอบถามว่าห้องพักห้องนี้มันมีอะไรกันแน่ น้ำเองเงียบไปสักพักก่อนที่จะตอบกลับมาว่า เธอเจอแล้วใช่ไหม และน้ำก็ได้นัดให้เมย์ไปเจอกันที่ร้านกาแฟ เมื่อทั้งสองคนได้มาเจอหน้ากัน สิ่งแรกที่น้ำพูดออกมาทันที นั่นก็คือคำว่าขอโทษ น้ำเองได้เล่าให้เมย์ฟังว่า เธอเองก็ย้ายเข้าไปที่หอพักห้องนี้โดยที่ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน และได้พบเจอกับเหตุการณ์น่ากลัวแบบที่เมย์ได้เจอเหมือนกันเป๊ะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงปริศนาที่ดังมาจากภายในห้องน้ำอยู่บ่อยๆ เสียงของหล่น เสียงการใช้ห้องน้ำ รวมถึงผู้หญิงคนนั้นที่คลานออกมาในตอนกลางดึก แต่ที่หนักไปมากกว่า คือเวลาอาบน้ำ เธอมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ที่หน้ากระจกอยู่ตลอด มันทำให้เธอหวาดกลัวจนไม่กล้าปิดผ้าม่านหรือว่าปิดประตูห้องน้ำเลย ด้วยความสงสัยคุณเมย์ก็พยายามสอบถามถึงประวัติความเป็นมาของห้องพักห้องนี้นะครับ น้ำได้บอกกับเธอว่า ตัวของน้ำเองก็ได้มีการไปสืบข้อมูลมาบ้าง ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า คนแถวนั้นต่างพากันพูดว่า ห้องพักห้องนั้นเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งพักอาศัยอยู่ แต่ว่าเธอเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มจนทำให้ขาหัก หัวกระแทกพื้นและบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าเธอไม่ได้เสียชีวิตในทันทีนะครับ เธอพยายามดิ้นรนคลานออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่มันก็สายไปแล้ว เพราะว่าเธอทนพิษบาดแผลไม่ไหว และนอนเสียชีวิตอยู่ตรงกลางห้อง ตอนที่ได้รู้คุณเมย์ยอมรับเลยครับ ว่าเธอเนี่ยโกรธเพื่อนเป็นอย่างมาก เธอโกรธตรงที่ว่า เพราะความอยากได้เงินมัดจำคืน ถึงขนาดหลอกให้เธอไปนอนอยู่ที่ห้องนั้น และได้พบเจอกับเรื่องน่ากลัวสยองขวัญที่คาดไม่ถึง ทางน้ำเองก็พยายามขอโทษขอโพยเธออย่างยกใหญ่นะครับ ทั้งสองคนทะเลาะและผิดใจกันอยู่นานหลายเดือน แต่สุดท้ายก็หายโกรธและก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม คุณเมย์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นั้นเป็นประสบการณ์สุดหลอนที่เธอไม่เคยได้พบเจอมาก่อน เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตที่เธอต้องจดจำและคงไม่มีวันลืม และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณเมย์มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมมีความคิดเห็นว่าถ้าผมเป็นคุณเมย์ผมก็คงจะโกรธน้ำจริงๆนะครับ เห็นเงินดีกว่าเพื่อนได้ยังไงหลอกให้เพื่อนไปนอนอยู่ในหอพักผีสิงซะอย่างนั้นนึกภาพตามแล้วก็ยิ่งน่ากลัวนะครับห้องพักห้องแคบๆและห้องน้ำที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลแต่มีเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ด้านในตลอดเวลาแถมในช่วงตอนกลางดึกก็ยังต้องกดดันไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แค่นึกภาพตามก็ถือว่าน่ากลัวและน่าขนลุกสุดๆเลยล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญและอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ